สวัสดีครับท่านผู้ชม พ้อกับแอดพงษ์พารวยอีกคือเก่าครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบบุญขอบคุณครับ นี่เป็นกำลังใจให้แอด มื้อนี้แอดมีแนวทางมานำเสนอท่านผู้ชมอีกคือเก่า มื้อนี้เป็นเลขลับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขลับเข้าสองงวดติดแล้วท่านผู้ชม ผิดแต้มหนึ่ง งวดที่แล้วให้ 36 ออก 26 โอ้ย สองงวดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย แต้มหนึ่งตลอดเลย งวดนี้แอดก็ไปเอานำเพิ่นมาแล้ว เพิ่นก็ให้สองคู่คือเก่า งวดนี้ก็ได้ แอดมาแล้ว เดี๋ยวแอดสิลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้อยู่ท่านผู้ชม สองงวดติดละ สองสามงวดละ แต้มหนึ่ง งวดที่แล้วมันก็ให้ 14 ให้ 14 16 ออกทั้งบนทั้งล่าง เฉียดทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนๆ นี่งวดสิมาท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ 1/8/68 เลขเพิ่นสิบ่หลายหางเด้อท่านผู้ชม เป็นตาลุ้นนำเพิ่นอยู่ กันก็เฉียดแต้ม ถ้าผู้ใดซื้อเป็นก็ลดแต้มนำเพิ่นก็ได้ เลขลับ งวดนี้เพิ่นให้ 59 95 อีกตัวหนึ่ง 14 41 14 41 สองหางท่านผู้ชม แค่นี้ เลข ถ้าผู้ใดสิกัน 56 ก็กันเด้อท่านผู้ชม กัน 56 กัน 56 65 นำแหน่ก็ได้ มีส่ำนี้ท่านผู้ชม เลขบ่หลาย สำหรับคนงบน้อย ใผงบน้อยก็จัดตามนี้นะท่านผู้ชม บ่หลายหาง ถ้าได้จะจับสามตัวก็จั่งจับใส่เอาเด้อท่านผู้ชม เพิ่นให้แอดมาสองคู่แค่นี้ ถ้าผู้ใดมักสามตัวก็จับใส่ก็ได้ จะได้มาตรงกับท่านผู้ชมก็จับใส่ก็ได้ เลขก็น่าลุ้นอยู่ท่านผู้ชม สองคู่ เลขบ่หลายหาง เพิ่นสิให้จั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้จั่งซี้ตลอด สองงวดมานี่หลุดผิดแต้มหนึ่งตลอด ถ้าเข้าคือเข้าตรงๆ โลดนะท่านผู้ชม ก็น่าเสียดายอยู่งวดก่อน 26 มันออก 26 เพิ่นให้ 36 โอ้ย แอดก็เสียดายอยู่ แอดก็มักนำลาวอยู่ 36 63 งวดก่อน งวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว มันก็เลยแอดมากันซื่อๆ ดอก เพิ่นให้สองคู่ส่ำนี้ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอด เทื่อมันตีลังกามา 56 65 จั่งซี้นะ แอดก็กันให้ซื่อๆ รับเพิ่นเลขเพิ่นมา เพิ่นให้มาสองคู่แค่นี้ เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม เลขก็ได้ เลขก็มีเข้ามีหลุดแหน่ ธรรมดา ถือเป็นเอาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชม เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ซื้อติดไม้ติดมือมาจักใบสองใบก็ได้ท่านผู้ชม เลขงวดนี้ก็สิมาให้เฮาบ่เท่านั้นล่ะ เดี๋ยวอาจจะไปตามเลขแม่วันอยู่ แม่วันลาวก็คุยกับลาว ลาวก็ว่าลาวเข้าทุกงวดอยู่ งวดก่อนลาวก็เข้ามาสองสามงวดนะ เลขลาวสิมีหยัง เดี๋ยวแอดไปตาม นี่แม่วัน แหล่งใหม่ท่านผู้ชม หาแหล่งใหม่มาให้ท่านผู้ชม แล้วมาจั่งมาเอา ใกล้ๆ มื้อเลขออกแล้วว่า ยังติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆ แอดลงปุ๊บก็เด้งปั๊บให้ เลขก็ เลขบ่เข้าบ่ท่านผู้ชมงวดนี้ แอดมีความมั่นใจว่าเลขมันสิเข้าอยู่งวดนี้ ท่านผู้ชมพิจารณาเอา สำหรับเลขก็มาเข้าเลข เลขลับเนี่ยมันมาเข้าเลขคำนวณแอดพอดีท่านผู้ชม 56 59 มาตรงกันท่านผู้ชม แอดก็ว่ามั่นใจอยู่นะ ตรง มั่นใจตัวนี้ล่ะ มันตรงกันเนี่ยกับเลขลาวเอามาให้ พอลาวเขียนให้แอดแล้ว แอดก็เอะใจเลย อ้าว มันก็ตรงกันกับเลขคำนวณแท้น้อ งวดนี้ เลขคำนวณแอดว่า มันตรงกันเป๊ะเลย สิบ่มาบ่ว่าซั่นเนาะ เลขตรงกันมันมักสิแม่นท่านผู้ชม ก็ติดปลายนวมให้นิดๆหน่อยๆเด้อท่านผู้ชมครับ แอดก็มักเลขนำลาวอยู่งวดนี้ มันตรงกัน คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมั่นหมานเฮงๆคือเก่าครับ เดี๋ยวมีเลขเด็ดเลขดี แอดก็สิลงให้ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ